ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนางสาวจรูญรัตน์ ณ สุวรรณ กรรมการของประธานกรรมการกลุ่มก็จะมาเยี่ยมกลุ่ม ต่อยอดได้ทางฟ้าศูนย์ร่องนาน้ำ ค่ะติดตามกลุ่มนะคะ ก็หลังจากที่ว่ากลุ่มได้ติดตั้งเงินบริษัทลงทุนมาหนึ่งแสนบาทนะคะ ไม่ทราบตอนนี้กิจกรรมของกลุ่มได้ดำเนินไปยังไงบ้างคะมีออเดอร์ที่ได้บ้างได้แบบนี้ค่ะ
ค่ะค่ะตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะค่ะตอนนี้กำลังจะไปส่งอยู่อันประมาณสองพันกว่าก้อนแล้วก็ออเดอร์ของเดือนหน้า
ค่ะ
มาอีกสองพันกว่าก้อน
ต้องปันตอนนี้ไม่ทราบออเดอร์นี้มาจากไหนคะ
ออเดอร์นี่ตอนตอนปัจจุบันต่อไปช่วงนี้ก็อยู่ที่ทุ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ทีหลังอีกออเดอร์หนึ่งอะมาจากโกพานนะคะ
ออประหารซึ่งต้นทุนในการส่งที่เราไปส่งออประหารเนี่ยค่ะราคาที่จะเอากับที่เราส่งแค่นี้หรือว่าเราต้องสูงขาคุณส่ง
ค่ะ
ราคาจะได้มั้งคะ
ก็ก็ต้องเสริมขาคนร่มด้วยนะคะแต่ว่าการขายนี่ก็อย่างราคาเดิมอยู่ของก่อนก่อนเสียเอ็ดนะคะแต่ว่าต้องบวกค่าดำเนินการเพราะว่าต้นทุนไปไปไปนั่นมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ คือเรามีค่าน้ำมันรถค่า
เรามีสาวคนตรง
ค่ะ
เรือนะคะตัวนั้นเราก็ต้องบวกเพิ่มไปนะ
ค่ะ
เราตั้งใจเหมาเราก็ต้องบริการ
คะ
กาเนี่ยเปิดมาประมาณสองเดือนเลย
อันนี้ใช่ไหมคะนี่คืออันนี้คือเราเปิดดอกไปแล้วนะ
ค่ะนี่ประมาณสองเดือน ค่ะ
โอนไปทางนี้
เนี่ยตอนเก็บดอกไปเร็วไอ้นี่ก็
โลโลต่อแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้เขาให้อยู่โลเจ็ดสิบบาทจ้ะ
สำหรับกลุ่มนี้เรามีรายได้เข้ากลุ่มทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ากลุ่มทุกวันค่ะวันหนึ่งก็หลายกิโลอยู่ช่วงนี้
ก็คือรายได้
วันมากไหมคะ
อ่าสรุปว่าคือกลุ่มนี้เรามีรายได้จากการขายดอกทุกวันนะสรุปว่าพอเราเก็บทุกวัน
ค่ะได้ ได้ทุกวันค่ะ
ค่ะโลแต่ได้คะตอนนี้
โลเจ็ดสิบบาทค่ะ
ค่ะวันหนึ่งกิโลได้
ช่วงนี้อันของพี่เองอันในส่วนตัวของของพี่เองอันก็ได้ยี่สิบกว่าโลต่อหนึ่งวัน
คนนี้สิบห้าลูกสิบห้าลูก
ก็ประมาณกลุ่มหนึ่งสามสิบถึงของอีกคนหนึ่งของอารมณ์
ของอารมณ์ก็ไม่ต่ำจากสิบโลวันหนึ่ง
ก็ประมาณวันหนึ่งสี่สิบนะสี่สิบเป็นอย่างน้อยก็คือวันหนึ่งสองพันแปดนะคะ
สี่สิบโลค่ะ เป็นอย่างนั้น ค่ะ
สองพันแปดต่อวันทุกวันสรุปว่ากลุ่มนี้ก็ไม่มีปัญหาในการส่งเงินคืนเพราะเรามีรายได้เข้ามาทุกวันใช่ไหมคะวันสองพันแปดสองพันแปดนี่เราเก็บ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
สองวันก็คือเราได้เกินเงินที่เราส่งแล้วใช่ไหมคะแต่ละเดือนเราส่งเดือนแต่ไรคะ
ได้ ส่งอยู่เดือนสี่พัน สี่พันฟ้า
สี่พันหนึ่งสี่พันหนึ่ง
ที่มันฟ้า
สี่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะอะไรจ้าส่วนมากจะเอาคืนในส่วนนี้ที่อเมริกาโอนมาให้แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์แล้วก็จะคว้าไว้ ของน้องก็มีส่วนหนึ่งก็คว้าไว้ในกลุ่มแล้วถึงก็คอยเอาคอยเบิกจ่ายช่วงช่วงถึง
คือเราจะเก็บล่วงหน้าประกันความเสี่ยงไว้ใช่ไหมคะคือเราเก็บไว้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพื่อมีปัญหาอะไรเราก็ได้ จดไปอีกหนึ่งเดือนประกันความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คิดว่ากลุ่มกลุ่มนี้ก็คงไม่มีปัญหาในการส่งคืนแต่ละเดือนนะคะ
ค่ะ
จากว่า
ตอนนี้ส่งไปกี่เดือนแล้วไม่สับจำได้ไหม
ตั้ง
สามเดือนเลยค่ะ
สามเดือนเลยนะคะอย่าง